สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ความรักการงานการเงินของท่านที่เกิดราศีตุลนะคะลัคนาตุล ราศีแห่งความอ่อนช้อมนะคะ ราศีแห่งความสอดคล้องค่ะ ท่านที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ เป็นธาตุลมนะคะ เป็นธาตุลม สีนำโชคเป็นสีน้ำเงินแก่สีชมพูนะคะ สถานที่ของราศีตุลนะคะ ที่ถูกโฉลกก็จะเป็นท่าทรายโรงเลื่อยนะคะเฟอร์นิเจอร์ ห้องซ้อมดนตรีนะคะ โรงภาพยนตร์ โรงละครทีวีนะคะ บริการขายต้นไม้ ร้านขายเครื่องนอนนะคะ ร้านเสริมสวย โรงงานทำรองเท้าค่ะ บ้านผู้พิพากษาศาลสถิต ยุติธรรมนะคะ โรงแรม บริษัทห้างร้านนะคะ กระจกและร้านจัดดอกไม้ค่ะ เป็นสถานที่ที่ถูกโฉลกกับราศีตุลลัคนาตุลนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ยิปซีนะคะ แนวโน้มความรักการงานการเงินของราศีตุลลัคนาตุลช่วงระหว่างวันที่ 28 มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 เมษายน วันที่ 4 เมษายนนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว หรือดูเป็นความเพลิดเพลินนะคะ ตอนนี้ไพ่ของแม่หมอได้เปิดไว้แล้วนะคะ ทั้งหมด 10 ใบ ตามไพ่ยิปซีแม่หมอนะคะ ดูไพ่แล้วเนาะสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ราศีตุลลัคนาตุลคุณมีการรอคอยอะไรบางอย่างหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าพลังของคุณช่วงนี้นะคะ พูดถึงเรื่องของการเงิน คุณ การอาจจะรอเงินก้อนใหญ่ อาจจะมีการวางแผน หรือว่า ได้รอผลผลิตนะคะ ผลผลิตหรือว่างานที่เราได้ลงมือทำไปแล้วนะคะ และรอผลที่ได้ แต่ช่วงนี้อาจจะยังได้ไม่เต็มที่ อย่างถ้าบางท่านทำด้านเกษตรนะคะ ทำด้านการลงทุนอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะได้มาบางส่วนต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มเพาะในการเพาะปลูกเนาะ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินคุณ สามารถ คุณได้เงินอยู่แล้ว คุณได้เงินจากการลงมือทำของคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของผลผลิตนะคะบางทีก็อาจจะ เราอาจจะได้ไม่ดีพอดังนั้นมันต้องมีเหมือนกับว่าผลผลิตที่เราทำนะคะ บางทีเราต้องดูแลเอาใจใส่ให้เยอะหน่อยเนาะเหมือนกับว่าเราปลูกทิ้งไว้อะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราทนุถนอมบำรุงรักษานะคะ หรือว่าใส่ปุ๋ยดูแลรดน้ำต้นไม้ประมาณนี้ให้ความสำคัญให้ความสนใจกับผลผลิตของเราหรือว่าการลงมือทำของเราแน่นอนนะคะก็จะมี วิธีหรือว่าผลออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะ สำหรับบางท่านที่กำลังลงทุนหรือว่ากำลังรอผลผลิตอยู่ ในเรื่องของการงานนะคะบางท่านอาจกำลังแบบเหมือนมีงานเข้ามาเยอะนะงานเข้ามาให้เราทำมากมายเลยนะคะแต่ว่า ผลที่ได้มันเหมือนกับคุณรอคุณกำลังชั่งใจอยู่ว่าทำไม เงินที่ได้มันไม่เท่ากับงานของคุณเหมือนกับว่างานของคุณ คุณแบกรับภาระหรือว่าได้งาน ค่อนข้างที่จะหนักสำหรับคุณประมาณนี้ค่ะหรือคุณทำงานลงทุ่มเท แรงกายแรงใจเต็มที่กับการทำงานของคุณแต่ว่าผลที่คุณได้ตอนนี้อาจจะมาได้แค่ส่วนหนึ่งหรือว่าไม่เท่ากับที่คุณทำคุณกำลังพิจารณาไตร่ตรองนะคะในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่คุณรักและก็เป็นสิ่งที่คุณถนัด และมีความสนใจนะคะทำให้คุณ ไม่ยอมรับอะไรง่ายๆเข้ามาเหมือนกับคุณไม่ยอมเปลี่ยนงานคุณจะไม่ยอมที่จะ เปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณรับหรือว่าคุณกำลังทำงานอะไรที่ รู้สึกว่ามันเหนื่อยสำหรับคุณแต่คุณก็หาวิธีนะคะหาวิธีที่จะปรับปรุงแก้ไข เพราะว่ามีราชาถือไม้เท้าขึ้นมานะคะราชาถือไม้เท้ากำลังบอกว่าเขามีความรู้ความสามารถแล้วก็มองการไกลเขากำลังพัฒนาปรับปรุงสำหรับงานของเขาพยายามที่จะแก้ไข เขาไม่ทิ้งจุดที่เขาทำอยู่นะคะเขายังไม่พิจารณารับสิ่งใหม่ๆเข้ามา เขายังนิ่งและก็พร้อมที่จะปรับตัวเองพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข กับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปเพราะว่ามีเดทเข้ามาพร้อมกับ7เหรียญ นะคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะหลุดลอยไป หรือว่ามีความผิดหวังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะเรื่องเงินนะคะ แต่ว่ามันมีความหวังนะคะมีความหวังอยู่ในใจลึกๆที่คุณจะรออาจจะเป็นการรออนุมัติ หรือว่าการรออนุมัติเงินกู้การรออนุมัติการซื้อบ้าน ซื้อรถนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เพียงแต่ว่าคุณต้องรอเวลาเท่านั้นนะคะเวลากำลังปรับเวลากำลังทำงานแล้วก็เชื่อมสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะคะแล้วคุณจะได้ดั่งที่คุณหวังเพราะว่ามี9ถ้วย อ๋อขออภัยนะคะ10ถ้วย เข้ามาก็คือความสุขความสมบูรณ์ความ ความสำเร็จนะคะที่คุณตั้งใจเอาไว้แน่นอนคุณได้นะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณกำลังที่จะรอจุดเดิมของคุณถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ผลอย่างที่คุณต้องการหรือว่าผลนั้นยังไม่เท่ากับสิ่งที่คุณทุ่มเทนะคะคุณอาจจะทุ่มเทมากมายแต่ว่าผลที่ได้อาจแค่ส่วนหนึ่งแต่คุณก็ไม่ยอมท้อคุณพยายามที่จะสู้ต่อไปนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลคุณมีพลังตรงนี้นะคะเพราะว่าคุณมีเดอะสตาร์ คือแรงบันดาลใจที่อยู่ลึกๆภายในใจของคุณคุณพยายามที่จะให้กำลังใจตัวเองค่ะ ในเรื่องของการงานนะ ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณรอนะคะแล้วก็ พยายามที่จะปรับแก้ไขในสิ่งที่บกพร่อง ในสิ่งที่คุณ คิดว่ามันยังไม่ดีพอคุณกำลังปรับแก้บำรุงรักษาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะในเรื่องของการงาน สิ่งที่มัน ผิดพลาดไปคุณพยายามที่จะสู้และก็พยายามที่จะแก้ไข คุณพร้อมปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานที่คุณทำอยู่นะคะแต่คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับโอกาส จากภายนอกหรือคนคอยที่จะ เข้ามาเสนอโอกาสดีๆให้กับคุณคุณยังไม่พร้อมนะคะ เหตุการณ์นี้ อาจจะเกิดขึ้นกับบางท่านนะคะอาจจะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะ ไม่ทุกท่านทุกคนนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะคุณกำลังรอเงินคุณกำลังเงินนั้นได้จากการทำงานของคุณและก็การทุ่มเท ที่ผ่านมาของคุณนะคะทุกอย่าง จะดีขึ้นนะคะขอรอเวลา และจากการลงมือทำ นะคะการแก้ไขปัญหาของคุณเดี๋ยวทุกอย่างก็ จะดีขึ้นกว่าเดิมการเงินจะดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจต้องใช้เวลานะคะรอเวลาก่อนเท่านั้น แต่ในเรื่องสัญญาหรือว่าเรื่องการเงินคุณระมัดระวังในเรื่องเซ็นสัญญาหรือว่าการอนุมัติ ต้องเตรียมอุปกรณ์หรือว่า ต้องเตรียมเอกสารนะคะ ให้พร้อมนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะความรัก ในเรื่องของความรัก เหมือนกับว่า ราศีตุลลัคนาตุลที่ผ่านมา คุณในเรื่องของคนที่มีคู่หรือว่า บางท่านอาจจะผ่านการแต่งงานหรือว่าการ ใช้ชีวิตคู่มาแล้วนะคะแล้วก็ อาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นต่างคนต่างอยู่หรืออย่างไรนะคะ แต่ว่าดูแล้วคุณยังเปิดโอกาสและรอการกลับมาของเขา นะคะในเรื่องความสัมพันธ์ของเรื่องของความรักของราศีตุลลัคนาตุลคุณยัง รอความสัมพันธ์เรื่องเก่า ปัญหาเก่าๆคุณยังพยายามที่จะแก้ไขพยายามที่จะให้โอกาส เพราะว่ามี Temperance นะคะคือเวลาจะทำให้คุณดีขึ้น ที่ผ่านมาคุณอาจจะจุดเปลี่ยนนะคะในเรื่องของความรัก แล้วมันมีเดอะสตาร์มีความหวังอยู่ลึกๆก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางท่านอาจจะ ก็ยังรอนะคะรอคนเก่าของท่านนะคะ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนและรอเขาอยู่ อดทนนะคะที่จะรอ ที่จะ ได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งได้เป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับบางท่าน อาจจะเป็นช่วงที่ คุณอาจจะเคยผิดหวังมาแล้วนะคะ เมื่อคุณผิดหวังมาแล้วคุณ คิดจะเริ่มใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะแต่ว่ารักครั้งใหม่ครั้งนี้คุณอยากให้ มันเป็นรักที่สมบูรณ์คุณมีความหลงไหลคุณมีความสนใจใครคนหนึ่งอยู่ในใจลึกๆ แต่ว่าคุณไม่แสดงออกมานะคะ หรือคาดหวังใครสักคนหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะเพียงแต่ใช้ระยะเวลาในการคบหา คุณยังมีเก็บเขาไว้ในใจ คุณไม่ทิ้งเขาไปนะคะสำหรับบางท่านที่ มีความรักนะคะแต่ว่า ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ก็ได้นะแต่ว่าคุณไม่แสดง อาการนะคะให้เขารู้มากนักอาจจะเก็บไว้นะคะเพราะว่าคุณหวังว่าความรักของคุณ จะพิเศษความรักของคุณจะดี มีความสุขและก็ได้อยู่กับคนที่คุณ เชื่อว่าเขาเป็นคนที่ดีสำหรับคุณแล้วคุณกำลังคัดสรรหาคนที่ใช่สำหรับ ตัวคุณก็ได้แต่ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผิดหวังมาแล้ว ดังนั้นคุณจึงไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นอีก จึงเป็นระยะเวลาที่ว่าคุณอาจจะคัดสรรหรือว่าเลือกนะคะ หาคนที่ใช่หาคนที่เขาดีพร้อม และไปด้วยกันคือไม่อยากจะผิดหวังอีกแล้วดังนั้น คุณจึงใช้เวลาคบหากับเขา แบบค่อยเป็นค่อยไป โดยที่มี อาจจะเป็นอีกทางก็คืออาจจะมีคนเข้ามาหาคุณด้วยเช่นกันนะคะ มีคน มาชอบคุณแต่คุณก็ ไม่รับนะคะไม่รับโอกาส จากใคร มีคนให้เข้ามาเลือก ให้คุณเลือกนะคะแต่คุณก็ไม่เลือกคุณยังไม่ พร้อมที่จะเปิดรับใครคุณมีเขาคนนั้นอยู่ในใจ นะคะ เพื่อที่จะใช้เวลาร่วมกันเพื่อจะศึกษาใจกันไปโดยใช้ เวลา แล้วก็มี10ถ้วยคือความรัก ความสมบูรณ์ของครอบครัว คือคุณก็ไม่อยากจะให้ผิดหวังอีกแล้วประมาณนี้นะคะมันมี2เคสนะคะ2กรณีสำหรับความรักของราศีตุลวีคนี้รู้สึกว่าจะเด่นในเรื่อง ความรักนะคะที่ อยู่ในมุมของตัวเองนะคะอยู่ในมุมของตัวเองยังรอเวลาการคบหา นะคะแล้วก็เลือกสรรคนที่ใช่ สำหรับ ความจริงนะคะ สำหรับคนโสดที่โสดเลยนะคะก็อาจจะคำว่าโสดหมายถึงว่า ยังไม่ได้คิดอะไรนะคะยังไม่คิดอะไรเรื่องเกี่ยวกับความรักแต่ว่าคุณเป็นคนมีไฟนะคะคุณเป็นคนที่ มองไปเรื่องของอนาคต เป็นคนมีความสามารถดังนั้นในเรื่องความรักของคุณก็อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกสรรให้คุณเลือกให้คุณคบหาแต่ว่าคุณก็ยังไม่ พร้อมนะคะคุณยังมองไปที่เรื่องของการงานของคุณมากกว่าบางท่านอาจจะสนใจเรื่องการงานนะคะจนไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่มีมาให้แต่คุณก็ยังเฉยนะคะเพราะว่ามี4ถ้วยนะคะมีโอกาสดีๆ มีคนเข้ามาเพื่อ ให้ลองคบหาแต่ว่าคนโสด บางท่านที่สนใจเรื่องงานมากเกินไปก็ยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครนะคะ ก็อยู่ในประมาณนี้ยังอยู่ด้วยคือยังสนใจเรื่องการงานมากกว่าประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนที่เคยผิดหวังมาแล้วก็คุณยังรอคนเก่าอยู่หรือไม่ก็คุณก็ค้นหาคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆคุณยังไม่พร้อมที่จะคบใคร ไปเรื่อยๆนะคะคุณมีคนอยู่ในใจคุณอยู่แล้วในเรื่องของความรักราศีตุลลัคนาตุล ในเรื่องการงานก็เกิดจากการรอก่อนนะคะ การงานนะคะการเงิน รอเวลานะคะแล้วก็ พยายามปรับปรุงงานของตัวเองให้ดีเดี๋ยวเงินก็จะมานะคะความสุขความสมหวัง ในเรื่องการเงินการงานก็จะมา หาเราอีกไม่นานนะคะเพราะว่าจับเหรียญอยู่แล้วนะรอเหรียญอยู่แล้วนะคะมี7เหรียญเข้ามา บางท่านสนใจที่จะ เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านนะคะก็มีโอกาสทำได้เช่นเดียวกันแต่ต้องรออนุมัติประมาณนี้ค่ะก็มีโอกาสทำได้ด้วยความพยายามของคุณเพราะว่ามีเดอะสตาร์นะคะ มีเด็กถือถ้วยความสนใจ สิ่งช่วงนี้คุณสนใจสิ่งไหนอย่างไรนะคะคุณสามารถทำได้เลยแต่ต้องใช้เวลานะคะใช้เวลา ให้เห็นผลความเป็นจริง ถ้าทำแป๊บเดียวมันอาจจะไม่ได้ผลอย่างที่คุณต้องการนะคะบางที สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปนั้น อาจจะยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรแต่คุณก็พยายามที่จะปรับแก้ไขนะคะเพราะว่าราชาถือไม้เท้ามองการไกลพยายามค้นหาความรู้นะคะเพื่อที่จะ พัฒนาตัวเองให้ไปได้ไกลอยู่แล้วนะคะ ราชาถือไม้เท้า เป็นไพ่รวมทั้งหมดก็คือพลังของราชาถือไม้เท้าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในอนาคตนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เอาละค่ะเรามาดู ว่าไพ่ต้องการบอกอะไรค่ะ ราศี ตุลนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลไพ่ต้องการบอกอะไรคะขอ3ใบค่ะในช่วงวีคนี้ ขอ3ใบค่ะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะว่า แนวโน้มความรักการงานการเงินของราศีตุลในช่วงวันที่28นะคะ28 มีนาถึงวันที่4เมษายนไพ่ต้องการบอกอะไรคะ3ดาบมา1ดาบมา3ดาบ1ดาบ Emperor มาอ๋อหมายถึงว่า Emperor นะคะก็คือความหนักแน่นมั่นคง วันนี้ราศีตุล มี1ดาบเข้ามาอีกนะคะ1ดาบพร้อมกับ3ดาบเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วนะคะอาจจะมีรักสามเศร้าหรือว่าได้เกิดความผิดหวังเพราะว่า The Death ก็ขึ้นมาเช่นเดียวกันในเรื่องการรอคอยนะคะ แต่คุณก็มุ่งหวังคุณก็ยังพยายามที่จะ รักเดียวใจเดียวหรือไม่ก็มั่นคงกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยน นะคะคุณตั้งใจมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณคิด คุณก็จะทำสิ่งนั้นถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้คุณผิดหวัง คุณก็จะรอ นะคะสำหรับ ราศีตุลลัคนาตุลบางท่านที่ยังรอคนของใจที่ยัง ไม่ลืมเขานะคะหรือว่าเคยได้คบหากันแล้วแต่ว่าไม่ได้ดั่งใจหรือว่ามีผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะคุณก็ยังรอและให้โอกาสเขาอยู่ นะคะสำหรับ ราศีตุลบางท่านที่คิดว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ มันใช้เวลานะคะทุกอย่างมันเหมือนกับว่าความรักของคุณหรือว่ายังไม่คลี่คลายหรือว่าสถานการณ์นั้นคุณยังไม่รู้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะแต่ว่าใจของคุณรักเขาไปแล้วนะคะยังรอเขาอยู่ ก็ มีโอกาสนะคะเพียงแต่ว่าเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างเองนะจ๊ะ ราศีตุลลัคนาตุลขอให้คุณมีความสุขความสมหวังในอนาคตนี้เพราะว่าไพ่10ถ้วยคือไพ่ของครอบครัวจะบังเกิดขึ้นทุกอย่างจะกลับมานะคะถ้าหากว่าในเรื่องของครอบครัวที่ผ่านมาที่ทำให้เราต้องห่างไกลกันนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ด้วยความมุ่งมั่นความมั่นคงของใครสักคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออีก2ใบแล้วกันค่ะ ขออีก2ใบนะคะราศีตุล ขยาย3ดาบ ขยาย3ดาบค่ะ ในเรื่องของความรักของราศีตุลลัคนาตุลนะคะ การรอคอยใครสักคนหนึ่งคนนั้นคือคนที่ใช่สำหรับคุณเพราะว่าเขาเป็นคนที่แสนดีนะคะหรือว่าได้ทำผิดพลาดไปในอดีตนะคะคุณอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะได้ห่างไกลกันแต่ว่าเธอเป็นเอ็มเพรสก็คือเธอสมบูรณ์ที่สุดเธอเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะคะหรือเป็นผู้หญิงที่ใช่หรือผู้ชายที่ ดีที่สุดแล้วสำหรับคุณนะคะ อารมณ์นี้หรือเปล่าราศีตุลลัคนาตุลบางท่านเจอสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่านะคะแต่ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จและก็จะมีการกลับมานะเพราะว่ามี10ถ้วยรอคุณอยู่ขอให้คุณเป็นราชาถือไม้เท้าที่มีไฟนะคะมุ่งมั่น สร้างอนาคตของตัวเองพร้อมพลังใจพร้อมกับความตั้งใจรักเดียวใจเดียวของคุณนะคะ ขอให้ คุณพบความสำเร็จในเร็ววันนี้นะคะ แม่หมอก็คงจะมีประมาณเท่านี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะและเป็นเพื่อน แม่หมอเนาะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะอย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะจ๊ะ นอกจากว่าเราจะดูดวงส่วนตัวมันเป็นดวงของเรานะคะ วันนี้แม่หมอต้องไปแล้วขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่รับฟังนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่แนวโน้มความรักการงานการเงินของราศีตุลเป็นอย่างไรนะคะวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ